สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำยาปูกันนะคะ มีส่วนประกอบดังนี้นะคะ มีปูอัดในกระดองค่ะ มีกระชายค่ะ ใบมะกรูดค่ะ มีพริกแกงสองช้อนโต๊ะนะคะ มีพริกขี้หนูสดค่ะ มีกะทิ มีลูกชิ้นปลาค่ะ มีปลาทูน่ากระป๋องค่ะ ปลาทูน่าใส่น้ำเกลือนะคะ เราลองทำกันดูนะคะ เราอยู่ต่างประเทศเราไม่มีปูค่ะ เราก็ใช้ปูที่อัดกระดองเนี่ยค่ะ เราใช้กะทิ หนึ่งกล่องใหญ่นะคะ เคี่ยวยังไม่ต้องเดือดค่ะ พอเคี่ยวพอร้อนแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำกับเนื้อปลาไว้ค่ะ คนพริกแกงไปกับกะทิเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ให้กะทิแตกมันก่อนนะคะ จะไม่เหมือนแกงทั่วไปค่ะ การทำน้ำยาปูนี้นะคะ เราจะให้กะทิแตกมันหลังจากทุกอย่างผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะตั้งไฟอ่อนตอนที่เราทำทุกอย่างเสร็จแล้ว กะทิจะแตกมันตอนหลังค่ะ เราคนเครื่องแกงเข้ากับกะทิแล้วนะคะ พอเดือด การที่เราไม่ให้กะทิแตกมันคือการเราคนเรื่อยๆค่ะ เราหมั่นคนค่ะ เราก็เริ่มมาใส่เนื้อปูกันเลยค่ะ แกะเนื้อปูจากกระดองเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ สูตรนี้ค่ะ คิดถึงเมืองไทยลองทำได้เลยนะคะ เราไม่ได้กลับเมืองไทยนาน เราก็ทำน้ำยาปูกินเองได้ที่เมืองนอกค่ะ เราไม่มีเนื้อปูแกะเป็นถุงๆอย่างเมืองไทยค่ะ เราใช้ปูที่อัดในเนื้อปูที่อัดในกระดองนี้แทนได้ค่ะ เวลาทำออกมาแล้วแทบจะไม่ต้องปรุงเลยนะคะ รสชาติดีมากค่ะ พอเราใส่เนื้อปูหมดแล้ว เราก็มาเติมกะทินะคะ เติมกะทิส่วนที่เหลือค่ะ กะทิกล่องนี้พันกรัมค่ะ เราเติมน้ำผสมนิดหน่อยค่ะ ใครชอบข้นก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ถ้าถ้าใครชอบแบบ มีน้ำเยอะเราเติมน้ำได้ตามใจชอบค่ะ แต่เจ้าของคลิปชอบแบบข้นๆค่ะน้ำยากะทิ ทำทานเองค่ะ แล้วก็สูตรโบราณจะเป็นลักษณะที่ข้นๆค่ะ เราก็เอาใบมะกรูดที่เราฉีกไว้มาใส่นะคะ ใส่กระชายซอยค่ะ ในเครื่องเราก็เติมกระชายตำลงไปด้วยนะคะ ตำพร้อม ปลาทูน่าค่ะ เพื่อให้น้ำยากะทิเข้มข้นขึ้น และก็หอมกระชายด้วยค่ะ ในเครื่องแกงมันหอมไม่พอนะคะ อันนี้เราเคี่ยวหลังจากที่ เราผสมทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยตามใจชอบเลยนะคะ แล้วเราก็เคี่ยวด้วยไฟอ่อนค่ะ น้ำยาขนมจีนจะมีลักษณะแดงแตกมันขึ้นนะคะ ถ้าเราเคี่ยวไฟอ่อนไปนานๆ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นิดหน่อยนะคะ แต่เจ้าของคลิปไม่ได้เติมน้ำตาลเลยค่ะ รสชาติมันอร่อยจากปูค่ะ ขอบคุณค่ะในการติดตามค่ะ เราได้ทานกันแล้วนะคะ น้ำยาปูค่ะ ขนมจีนน้ำยาปูค่ะ